โรงเรียนบ้านเขว้าวิทยายน เป็นโรงเรียนมัธยมศึกษา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต 30 ก่อตั้งเมื่อปี พ.ศ. 2517 ตามหนังสือที่ชย 23/5099 ลงวันที่ 3 มีนาคม พ.ศ. 2517 โดยอาศัยศาลาการเปรียญวัดปทุมมาวาส ตำบลบ้านเขว้า อำเภอบ้านเขว้า จังหวัดชัยภูมิ เปิดสอนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 จำนวนนักเรียน 75 คน ต่อมาในปี พ.ศ. 2518 มีการก่อสร้างอาคารเรียนในพื้นที่บริเวณหลังที่ว่าการอำเภอบ้านเขว้า ปัจจุบันโรงเรียนบ้านเขว้าวิทยายน ตั้งอยู่เลขที่ 723 หมู่ 1 ตำบลบ้านเขว้า อำเภอบ้านเขว้า จังหวัดชัยภูมิ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต 30 เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 มีเนื้อที่ 33 ไร่ 1 งาน 16 ตารางวา โครงสร้างการบริหารงานโรงเรียนบ้านเขว้าวิทยายน ผู้บริหารสถานศึกษา นายประยุทธ์ วรรณประเขา ผู้อำนวยการโรงเรียน นายชัยพงษ์ ฤทธิ์ขจร รองผู้อำนวยการโรงเรียน โรงเรียนบ้านเขว้าวิทยายน แบ่งการบริหารงานเป็น 4 กลุ่มดังนี้ 1. กลุ่มบริหารวิชาการ มีนายศิริภักดิ์ แวงชัยภูมิ เป็นหัวหน้ากลุ่มบริหารวิชาการ 2. งานบุคคล มีนางนฤมล กกกลาง เป็นหัวหน้ากลุ่มบริหารงานบุคคล 3. กลุ่มบริหารงบประมาณ มีนายวศินทร์ ทองสาย เป็นหัวหน้ากลุ่มบริหารงบประมาณ 4. กลุ่มบริหารทั่วไป มีนายสุพจน์ อินทรผล เป็นหัวหน้ากลุ่มบริหารงานทั่วไป ตราประจำโรงเรียน อักษรย่อ บว วิสัยทัศน์ เป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้ มุ่งสู่สากล บนพื้นฐานความเป็นไทย วัฒนธรรมโรงเรียน สามัคคี มีศรัทธา รักสถาบัน ปรัชญาโรงเรียน ปัญญาโลกัสมิปัชโชโต ปัญญาเป็นแสงสว่างในโลก คติพจน์ สามัคคีคือพลัง คำขวัญประจำโรงเรียน สร้างเสริมคุณธรรม กิจกรรมเด่น เน้นวิชาการ ประสานชุมชน ต้นไม้ประจำโรงเรียน ต้นรวงไทร อัตลักษณ์ของสถานศึกษา รักความเป็นไทย ใฝ่เรียนรู้ เอกลักษณ์ของสถานศึกษา ผ้าไหมบ้านเขว้า สีประจำโรงเรียน ขาวแดง สีขาว หมายถึง ความมีระเบียบวินัย จรรยามารยาทงาม สีแดง หมายถึง ความก้าวหน้าในด้านวิชาการ ข้อมูลบุคลากรของสถานศึกษา จำนวนบุคลากรทั้งสิ้น 51 คน ผลงานที่โดดเด่นของสถานศึกษา โรงเรียนบ้านเขว้าวิทยายน ได้รับรางวัลโครงการ โรงเรียนอนุรักษ์พันธุกรรมพืช อันเนื่องมาจากพระราชดำริ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เป็นโรงเรียนอนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรมไทย ดีเด่นด้านดนตรีไทย เป็นโรงเรียนคุณภาพ OBAC QA เป็นโรงเรียนที่ผ่านการประเมินจากสมศ.รอบที่ 3 ผลงานที่โดดเด่นของครู ได้รับรางวัลครูที่ปรึกษา ให้นักเรียนเข้าร่วมกิจกรรม และผ่านการคัดเลือกเสนอหัวข้อโครงการ ผลงานสิ่งประดิษฐ์แนวคิดใหม่ ปี 2562 เรื่อง เครื่องตรวจจับและแจ้งเตือนอาการชักเกร็งผู้ป่วยในหลอดเลือดสมอง สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ครูผู้สอนได้รับรางวัลเหรียญทองด้านดนตรีไทย การขับร้องเพลงสากล จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ผลงานที่โดดเด่นของนักเรียน นักเรียนได้รับรางวัลเหรียญทองด้านดนตรีไทย การขับร้องเพลงสากล จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ในงานศิลปหัตถกรรม นักเรียนระดับชาติ ครั้งที่ 69 ปีการศึกษา 2562 ณ จังหวัดศรีสะเกษ
ไม้หมู่รักภักดีมีชีวา เรารักร่วมกันมา